ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
นันแม่ลูกอ่อนนะครับ
ฝั่งนั้นด้วย พี่ถ่ายวิดีโอให้หน่อยครับครับภาษาเดี๋ยวให้คลิปน้องขอให้ด้วยนะ ถ่ายวิดีโอ ให้ทำยังไง
กอดกอด
กอดเลย เอ้ยน่ารัก
โอยนะฮะ
น่ารัก
ครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บน่ารักน่ารักน่ารักเดี๋ยวให้ค่าขนมเดี๋ยวให้ค่าขนมโดนโดนก่อนแล้วเสียตังค์ รับเลยรับเลยค่าขนมค่าขนม เขาขอบคุณเหรอ
ครับขอบคุณ เราอยากได้รางวัลด้วยครับ
โอ้ อยากได้รางวัลเหรอลูก
ครับขอบคุณครับพอได้เร็ว
ขอบคุณครับ เอาตังค์มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วไปให้ด้วยนะแล้วเข้าไปให้เองเอาไหนลอง เข้าไปให้เองนะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวตัวเมียครับตัวเมีย
เอาไปให้ดิ
ครับ ครับ
พี่ถ่ายให้หน่อยนะครับ
ให้ให้เลยให้เลยให้เลย ให้เลยครับครับ
รับตังค์รับตังค์ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ขอบคุณครับก่อน
ครับดีเสียง
ขอบคุณครับ เก่งจัง
เลย ตัวนี้เลยพี่ตัวตัวหน้าตัวหน้าอีกตัวนู้นครับตัวนู้น ไปเลยครับครับ ชูบุญ จับเลยครับ
เขาถ่ายวิดีโออยู่
กอด
ให้ถ่ายให้ถ่ายอ๋อ
โอเคกอดอ่าวิดีโอ
กอดไปเลยครับวิดีโอไปแล้วครับกอดกันไปเลยครับโดนช้างกอดแล้วครับ
กอดจุ๊บจุ๊บโอเคจุ๊บจุ๊บไปบนชุ่ม บนชุ่มโอเค
เฮ้ยน่ารักจัง
ครับ โอเคเดี๋ยวแม่ให้รางวัลลูก
ให้ให้รางวัลเขาด้วย
น้องซักจับน้องซัก
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ตัวไหนยังไม่ได้เหรอ ชื่ออะไรนะ
ไป จับแล้วยุ้ยแม่บอยยุ้ยไป
เฮ้ย
ฟ้าเนี่ยฟ้า ตัวนี้ด้วยนะแม่ตัวนี้
<laughs>
นี่แม่ลูกอ่อนนะครับนี่น้องตัวเล็กด้วยนะครับตัวเล็ก
โอ้ หมดแล้วไง <laughs> หมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ว้ายมีตัวเล็กให้ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ให้ตัวเล็กเหรอ
อ่ายื่นขึ้น
ตัวเล็กเอาค่าขนมไหมอ่ะ
ไปให้ค่าขนมแล้วกินขนมละคุณสูง
เพื่อนเราเล็กตังหน่อย
ตัวเล็กเอาค่าขนมเร็ว พูดได้ด้วยนะขอบคุณครับเนี่ย เอาตัวเล็กอย่าเอาค่าขนม
ครับนี่แม่ครับ
เอาอันนี้ยายเหรอ คุณยายสวัสดีครับ
ยายสามสิบเจ็ดครับผม อ่าแม่ครับแม่ลูกอ่อนครับ
ขอบคุณครับ ครับ โอเค ขอบคุณครับ <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ขี่รถ บ๊ายบาย เดี๋ยวไม่ได้ไอ้สองตัวนี้แน่ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
ได้ครับ
ให้เขากอดไหมเนี่ยสองตัวเนี้ย เฮ้ย ขอบคุณด้วย
อ่ามายืนบนนี้นะครับยืนเลยครับ
ไปถ่ายไปยืนถ่ายใกล้
วลาวน
กอด
ครับกดแขนเลย ครับ แม่เขาชูง่วงง่ามครับแต่
ครับ
ไทย
ครับ ครับ
กอดเลยครับว่าเป็นยัง
กอดเลย น่ารักจังเลยอ่ะ
บน
น่ารักจังเลยอ่ะ เอาน้องแก้มเข้าไปเร็ว
บนบนละบนเปิดแขนเลยครับเย้กางแขนเปิดแขนกางแขนเลยเย้เย้
เย้
ถ่ายภาพครับ
ถ่ายวิดีโอเลยครับ ค่อยแคปเอา
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เย้ เย้อยู่กับช้างไหมลูก
ทันไหมครับ
ผมถ่ายวิดีโอครับ
เราถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอไว้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับจะไปไหนครับ ขยับมาเลย
เธอเธออันนี้ให้เราหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ให้แป๊บนึงโอเคโอเคเอาใหม่ ว้าวน่ารักจังเลย สวยจังเลย
ถ่ายไปน้ำน้ำเลยครับ
เอ้ยน่ารัก
ครับครับบนจับ
โอ้ยโดนช้างกอด
ครับ
อ่าโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายพอแล้ว
เอาว่าครับ
ตังค์แล้วตังค่าขนมค่าขนมค่าขนม
ไอ้เอ๊
ไปดิ
โอเค
บน